สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ยายแดงไหมไหมเนาะค่ะเนาะ พอดียายแดงออกมาออกกำลังกายเนาะค่ะ ก็เลย กินฮอดพี่น้องพอมือๆก็เลยมานั่งเนาะค่ะเนาะ จ้าสวัสดี FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงนี่พาเบิ่งต้นข้าวโพดเนาะค่ะกำลังงามเนาะค่ะ ยังไม่ได้เป็นฝักเลยค่ะ พี่น้องสบายดีป่ะจ้า ยายแดงสบายดีเด้อจ้าเด้อ เอามีงไล่ดอกค่ะกินฮอดพี่น้องเอาเนาะค่ะเนาะ บ่มีคลิปลง บ่ก็ได้กินฮอดพี่น้องเนาะจ้า จ้าดูต้นข้าวโพดเนาะค่ะเนาะวันได้แก่ค่ะ ถ้าแก่ถ้าเป็นฝักแล้วยายแดงต้มสู่พี่น้องกินได้จ้าเด้อ มาซื้อของยายนะคะ จ้า โพดแดพริกแดเนาะค่ะเนาะ จ้าเป็นได้จ้าปันพี่น้องฝนตกบ่ เมื่อเช้านี้ยาบานยายแดงตกค่ะแต่ก็บ่แห้งหลายดอก ก็ แต่ว่าตกอยู่เกือบครึ่งมือพุ่นนะคะ เช้าแล้วค่ะตอนนี้แดดออกค่ะ แดดแดดแจ่แดดแจ่มเนาะค่ะ4 โมงกว่าละ อี5 โมงแล้วยังบ่เช้าแดดค่ะ พอมีฝนมายายแดงก็เป็นหวัดน้อยเนื้อค่ะ กินบ่เป็นหยังนะค่ะกินน้ำอุ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้า บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็มาเว้าเรื่องเก่านะคะคือเว้าเรื่องโควิดเนาะค่ะเนาะ หลายหลายค่ะพี่น้อง ข่าวทางใดก็ ทางนั้นก็มีทางนี้ก็มีเนาะค่ะเนาะโอ้เป็นแต่ยานยายแดงก็ยานเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ระวังตัวในเด้อจ้า ไว้ให้ระวังตัวเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ก็ใส่แมสคือเก่านะคะล้างมือ ล้างแอลกอฮอล์คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ยายแดงว่าได้เป็นต้นใดแล้วค่ะบ่นี้ดอกเดินมือค่ะ หิวน้ำพร้อม ก็เลยนั่งสมือก่อนเนาะค่ะเนาะ น่ะ คุยกับพี่น้องแล้วนะอีกเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะบ่ไกลดอกค่ะ เนี่ยในป่ากลุ่มเนี่ยค่ะบ้านยายแดงค่ะ ยายแดงออกมาทุ่งนาเนาะค่ะ บ่ได้ไปคัดกรอง ฝนตกเด้ ไว้หาข้าวกินกับพี่น้องก็เลยบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เตรียมไว้ <laughs> จ้า ก็ขอให้พี่น้องเราปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันเด้อ คุณพระคุ้มครองพี่น้องเราทุกคนนะคะเด้อ จ้า ดูวิวไปก่อนนะคะเนาะ จ้า ก็ขออวยพรให้พี่น้องเราโชคดี คนใดทำอะไรก็ให้ได้สมปรารถนาเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง FC เฮาทุกคนทำยูทูบเบอร์อยู่ก็ให้สู้ไปนำกันนะจ้าเนาะ ยายแดงอีสู้ไปนำพี่น้องกัน จนกว่าพุ้นนะจ้ะ จนกว่าอีได้เนาะค่ะเนาะ สำเร็จไปนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเฮาก็ได้ สู้ๆไปนำกันนะจ้า ค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงเป็นกำลังใจให้ยายแดงด้วยจ้า ถ้าแม่นยายแดงทำอะไรผิดไป ยายแดงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะยายแดงก็บ่เก่งเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปกับพี่น้องเฮานะจ๊ะ ก็ขอฝากช่องน้อยๆของยายแดงนี่เลยจ้า ถ้าเฮ็ดอะไรบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษในตรงนี้เนาะค่ะเนาะ คนใดหลุดไป ยายแดงเจอหลายค่ะ ที่อันของพี่น้องหลุดไป ยายแดงก็กดกลับเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอให้พี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องเฮากดกลับให้ยายแดงเลยจ้า ถ้าหลุดเพราะว่าเฮาก็ ยายแดงก็ดูจบทุกคลิปนะคะ บางครั้งก็หลุดเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเฮาอยู่รอดปลอดภัย อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเลยจ้า คุณพระคุ้มครองพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีจ้า